แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมายังพุ่มไม้เขียวขจี ละอองน้ำค้างระยิบระยับจับอยู่บนใบไม้ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นวันใหม่สำหรับสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ หนึ่งในนั้นคือเจ้าจอมขยัน สัตว์ตัวเล็กสีแดงเพลิงที่กำลังไต่ไปตามกิ่งก้านอย่างว่องไว นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางในโลกของมดชนิดหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าทึ่งและความลับที่ซ่อนอยู่มากมาย เรื่องราวของพวกมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ย้อนกลับไปหลายล้านปีก่อน ในยุคที่โลกยังเต็มไปด้วยป่าดงดิบและสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ บรรพบุรุษของเจ้าจอมขยันเหล่านี้ ค่อยๆ วิวัฒนาการตัวเองให้กลายเป็นสัตว์สังคมที่มีระเบียบแบบแผน พวกเขาสร้างอาณาจักรที่ซับซ้อน แบ่งหน้าที่การทำอย่างเป็นระบบ และดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างน่าอัศจรรย์ มองเผินๆ พวกมันอาจดูเหมือนแมลงตัวเล็กๆ ที่ไม่มีพิษสงอะไร แต่แท้จริงแล้วพวกมันคือสุดยอดสถาปนิก นักล่าผู้ชาญฉลาด และนักรบผู้กล้าหาญ พวกเขาสร้างรังที่แข็งแรงและซับซ้อน ป้องกันรังจากศัตรู และออกล่าเหยื่อเพื่อนำอาหารมาเลี้ยงดูสมาชิกในรัง การสร้างรังของพวกมันนั้นน่าทึ่งมาก พวกมันใช้ใบไม้ กิ่งไม้และวัสดุอื่นๆ มาสานต่อกันเป็นรังขนาดใหญ่ที่แข็งแรงทนทาน รังเหล่านี้มักจะอยู่บนต้นไม้สูง เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากสัตว์นักล่าบนพื้นดิน ภายในรังแบ่งออกเป็นห้องต่างๆ อย่างเป็นสัดส่วน ทั้งห้องสำหรับเลี้ยงตัวอ่อน ห้องเก็บอาหาร และห้องสำหรับราชินี ราชินีคือหัวใจสำคัญของรัง เธอมีหน้าที่วางไข่เพื่อขยายจำนวนประชากรในรัง ราชินีแต่ละตัวสามารถวางไข่ได้เป็นจำนวนมากตลอดช่วงชีวิตของเธอ ทำให้รังของพวกมันสามารถเติบโตและขยายอาณาเขตได้อย่างรวดเร็ว นอกจากราชินีแล้วในรังยังมีมดงาน ซึ่งเป็นมดส่วนใหญ่ในรังมดงานมีหน้าที่หลากหลายตั้งแต่หาอาหารดูแลตัวอ่อนสร้างและซ่อมแซมรัง ไปจนถึงปกป้องรังจากศัตรูมดงานเหล่านี้ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งและเสียสละเพื่อความอยู่รอดของรัง การหาอาหารเป็นงานที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมดงาน พวกมันออกสำรวจพื้นที่โดยรอบรัง เพื่อค้นหาแหล่งอาหาร เมื่อพบแหล่งอาหารแล้ว พวกมันจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่า ฟีโรโมนเพื่อนำทางมดงานตัวอื่นๆ มายังแหล่งอาหารนั้น อาหารของพวกมันส่วนใหญ่ได้แก่แมลงตัวเล็กๆน้ำหวานจากดอกไม้และน้ำค้างจากใบไม้ พวกมันยังกินซากสัตว์และเศษอาหารต่างๆ เพื่อนำมาเป็นอาหารให้กับตัวอ่อนในรัง การล่าเหยื่อของพวกมันก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง พวกมันทำงานกันเป็นทีม เพื่อล้มเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าพวกมันมาก พวกมันใช้กรามที่แข็งแรงกัดเหยื่อ และใช้เหล็กในต่อยเหยื่อให้เป็นอัมพาต ก่อนที่จะช่วยกันลากเหยื่อกลับไปยังรัง การป้องกันรังเป็นหน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของมดงาน พวกมันพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแมลงชนิดอื่น สัตว์เลื้อยคลาน หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก เมื่อมีศัตรูเข้ามาใกล้รัง พวกมันจะรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับศัตรูอย่างสุดกำลัง พวกมันใช้กรามที่แข็งแรงกัดศัตรู และใช้เหล็กในต่อยศัตรู เหล็กในของพวกมันมีพิษที่ทำให้เกิดอาการแสบร้อนและบวมแดง บางครั้งพิษของพวกมันก็สามารถทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตได้ นอกจากความสามารถในการป้องกันตัวแล้ว พวกมันยังมีวิธีการสื่อสารที่น่าทึ่ง พวกมันใช้สารเคมีฟีโรโมนในการสื่อสารกัน พวกมันสามารถส่งสัญญาณเตือนภัย บอกทิศทางของแหล่งอาหาร และแจ้งข่าวสารต่างๆ ให้กับสมาชิกในรังฟีโรโมน เป็นสารเคมีที่มีกลิ่นเฉพาะตัว มดแต่ละชนิดมีฟีโรโมนที่แตกต่างกัน ฟีโรโมนช่วยให้พวกมันสามารถแยกแยะพวกพ้องออกจากศัตรู และสามารถสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารด้วยฟีโรโมนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของพวกมัน ช่วยให้พวกมันสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันรังจากศัตรูและหาอาหารได้อย่างเพียงพอ นอกจากฟีโรโมนแล้ว พวกมันยังใช้การสัมผัสในการสื่อสารกัน พวกมันจะใช้หนวดสัมผัสกันเพื่อส่งสัญญาณต่างๆ เช่นการทักทายการบอกตำแหน่ง และการขอความช่วยเหลือ การสัมผัสเป็นวิธีการสื่อสารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับพวกมัน ช่วยให้พวกมันสามารถสื่อสารกันในระยะใกล้ และสามารถรับรู้ถึงอันตรายที่อยู่ใกล้เคียง การอยู่ร่วมกันเป็นสังคมทำให้พวกมันมีความแข็งแกร่ง พวกมันสามารถทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ พวกมันเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการทำงานเป็นทีมและการเสียสละเพื่อส่วนรวม การศึกษาชีวิตของพวกมันทำให้เราได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับธรรมชาติและพฤติกรรมของสัตว์ เราได้เรียนรู้ว่าความสามัคคีและความร่วมมือสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนานในโลกของเจ้าจอมขยัน ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอคอยการค้นพบ เรื่องราวของการปรับตัวการเอาชีวิตรอด และความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างพวกมัน และสิ่งมีชีวิตอื่นๆในระบบนิเวศ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดที่น่าสนใจยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งของพวกมัน เริ่มต้นจากการสร้างรังอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่เป็นสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงความชาญฉลาดทางวิศวกรรมโดยธรรมชาติ รังของพวกมันมักถูกสร้างขึ้นจากใบไม้ที่นำมาเย็บติดกันอย่างประณีต โดยใช้ใยไหมที่ผลิตจากตัวอ่อนของพวกมันเอง กระบวนการนี้เป็นความร่วมมือที่น่าทึ่ง ซึ่งสมาชิกในรังจะช่วยกันดึงใบไม้มาใกล้กัน ขณะที่ตัวอ่อนจะปล่อยใยไหมออกมาเพื่อยึดใบไม้เหล่านั้นให้ติดกัน รังแต่ละรังจึงมีความแข็งแรงทนทาน สามารถปกป้องพวกมันจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง และจากผู้ล่าได้ ความสามารถในการปรับตัวของพวกมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสร้างรังเท่านั้น อาหารของพวกมันก็มีความหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ ขึ้นอยู่กับแหล่งอาหารที่มีอยู่ในแต่ละพื้นที่ พวกมันเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยม สามารถจับแมลงและสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆเป็นอาหารได้ นอกจากนี้ พวกมันยังกินน้ำหวานจากดอกไม้น้ำเลี้ยงจากต้นไม้และผลไม้ต่างๆอีกด้วย พวกมันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในระบบนิเวศ หลายครั้งพวกมันทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมประชากรแมลง ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ นอกจากนี้ พวกมันยังเป็นอาหารของสัตว์หลายชนิด เช่น นกกิ้งก่า และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก พวกมันจึงเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่อาหาร นอกจากบทบาทในการควบคุมประชากรแมลงแล้ว พวกมันยังมีส่วนช่วยในการกระจายเมล็ดพืช พวกมันมักจะเก็บเมล็ดพืชต่างๆกลับไปยังรัง และบางครั้งเมล็ดเหล่านั้นก็ถูกทิ้งไว้ในที่ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต ทำให้พวกมันมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูและขยายพันธุ์พืช ในบางวัฒนธรรม พวกมันถูกนำมาใช้เป็นอาหาร พวกมันมีรสชาติเปรี้ยวและกรุบกรอบ และเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญสำหรับผู้คนในหลายภูมิภาค นอกจากนี้ พวกมันยังมีสรรพคุณทางยา และถูกนำมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆ ในการแพทย์แผนโบราณ คลิปวิดีโอนี้จะพาไปสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างพวกมันกับมนุษย์ เราจะพูดถึงวิธีการใช้ประโยชน์จากพวกมันในด้านต่างๆ ทั้งในด้านการเกษตร การแพทย์และอาหาร นอกจากนี้ เราจะพูดถึงความท้าทายที่พวกมันเผชิญอยู่ เช่น การสูญเสียที่อยู่อาศัย และผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แต่พวกมันก็มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ พวกมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการพึ่งพาอาศัยกันของสิ่งมีชีวิต และความสำคัญของการรักษาสมดุลของธรรมชาติ การศึกษาชีวิตของพวกมันทำให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนและความสวยงามของโลกธรรมชาติ พวกมันมีวงจรชีวิตที่น่าสนใจเริ่มต้นจากไข่ที่ถูกวางโดยราชินี เมื่อไข่ฟักออกมาเป็นตัวอ่อน พวกมันจะถูกเลี้ยงดูโดยสมาชิกในรัง ตัวอ่อนจะเติบโตผ่านการลอกคราบหลายครั้ง ก่อนที่จะกลายเป็นดักแด้ ดักแด้จะอยู่ในรังประมาณ 2-3 สัปดาห์ ก่อนที่จะกลายเป็นตัวเต็มวัย สมาชิกแต่ละตัวในรังมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ราชินีมีหน้าที่วางไข่และควบคุมประชากรในรัง ตัวผู้มีหน้าที่ผสมพันธุ์กับราชินี ส่วนพวกที่เหลือทำหน้าที่ต่างๆ เช่น หาอาหารสร้างรังดูแลตัวอ่อน และป้องกันรังจากศัตรู พวกมันเป็นสัตว์สังคมที่มีความซับซ้อน พวกมันสามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ พวกมันสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และสามารถทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การสื่อสารของพวกมันเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง พวกมันใช้ฟีโรโมนและสัมผัสในการสื่อสารกัน ฟีโรโมนเป็นสารเคมีที่พวกมันปล่อยออกมาเพื่อส่งสัญญาณต่างๆ เช่นการเตือนภัยการบอกตำแหน่งและการดึงดูดคู่นอกจากฟีโรโมนแล้ว พวกมันยังใช้การสัมผัสในการสื่อสารกัน พวกมันจะใช้หนวดสัมผัสกันเพื่อส่งสัญญาณต่างๆ เช่น การทักทาย การบอกตำแหน่งและการขอความช่วยเหลือ พวกมันเป็นสัตว์ที่มีความอดทนและขยันขันแข็ง พวกมันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อรักษารังและดูแลสมาชิกในรัง พวกมันเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานเป็นทีมและการเสียสละเพื่อส่วนรวม คลิปวิดีโอนี้จะพาไปสำรวจโลกที่ซ่อนเร้นของพวกมัน เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมที่น่าทึ่งของพวกมัน ความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่ง และความสำคัญของพวกมันในระบบนิเวศ เราจะพบกับเรื่องราวที่น่าประทับใจของการทำงานเป็นทีม การเสียสละและความสามัคคี เราจะเห็นว่าสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านี้สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร การศึกษาพวกมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เพราะทำให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติและพฤติกรรมของสัตว์ เราได้เรียนรู้ว่าความสามัคคีและความร่วมมือสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร คลิปวิดีโอนี้จะเปิดโลกทัศน์ใหม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เราอาจมองข้ามไป พวกมันไม่ได้เป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนและน่าทึ่ง พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของโลกธรรมชาติที่สวยงามและเปราะบาง เราต้องช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมเพื่อให้พวกมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ต่อไป การอนุรักษ์พวกมันเป็นการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เราต้องตระหนักถึงความสำคัญของพวกมัน และช่วยกันปกป้องพวกมันจากภัยคุกคามต่างๆ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของพวกมัน และกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการศึกษาและอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เราอาศัยอยู่ และเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับพวกมันอย่างยั่งยืน เราต้องเคารพในสิทธิของพวกมันในการดำรงชีวิต และช่วยกันสร้างโลกที่ดีขึ้นสำหรับทุกชีวิต คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นของการสำรวจโลกอันน่าทึ่งของพวกมัน ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอคอยการค้นพบ เรื่องราวของการปรับตัวการเอาชีวิตรอด และความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างพวกมัน และสิ่งมีชีวิตอื่นๆในระบบนิเวศ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวอันน่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เกินตัว หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะจุดประกายให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของเหล่ามดแดง และเข้าใจถึงบทบาทของพวกมันในระบบนิเวศที่เราอาศัยอยู่ จงอย่ามองข้ามความมหัศจรรย์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในโลกของสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ เพราะทุกชีวิตล้วนมีความสำคัญ และมีส่วนช่วยในการสร้างสมดุลให้กับโลกใบนี้ การเรียนรู้เรื่องราวของพวกมันไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มพูนความรู้ แต่ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสร้างความตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ขอให้คลิปวิดีโอนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านร่วมกันปกป้องรักษาโลกใบนี้ เพื่อให้เหล่ามดแดงและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนสืบไป การเดินทางในโลกของพวกมันยังไม่สิ้นสุด ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอคอยการค้นพบ หวังว่าทุกท่านจะร่วมเดินทางไปกับเรา เพื่อเปิดโลกทัศน์ใหม่ และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวของมดแดงจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย